สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เช่นเคยครับ เห็นของสวยๆงามๆเนี่ยก็ต้อง เก็บมาฝากพี่น้องนะฮะวันนี้เปิดราคาเลือดร้อยสองตัวพี่น้องครับ เป็นหนึ่งอนาคตพ่อพันธุ์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอนาคตแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับ พิกัดอยู่ที่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี พี่น้องครับสองตัววันนี้เลือดร้อยนะฮะ ราคาผมว่าน่าจะพอฟังได้นะครับนะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงเลือดร้อยแล้วก็งบไม่มากงบน้อยๆเนี่ยผมว่าสองตัวนี้น่าจะ ตอบโจทย์ของท่านได้ดีเลยทีเดียวนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขออภัยอีกหนึ่งครั้งนะฮะเพราะว่าวันนี้ เจ้าของวัว ไม่อยู่อีกแล้วพี่น้องครับบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะแต่ว่า ไหว้วานให้พูดจาภาษาวัวเนี่ยครับมาทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้นะฮะก็ยินดีเลยนะครับผมข้อมูลวัวนะฮะผมก็ได้มาจากใบเพชรล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ ราคาวัวก็มาจากท่านเจ้าของฟาร์มนั่นเองนะครับผม ครับผมพี่น้องครับมาดูตัวแรกกันเลยนะฮะวันนี้ เลือดร้อยนะครับนี่คือ อนาคตแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับนี่คือสาวน้อยอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เดือนพี่น้องครับ อายุยังไม่เยอะนะครับนะเป็นวัว เลือดร้อยนะฮะผิวสีออกประมาณ เหลืองแดงนะครับประมาณนั้นนะครับพี่น้องครับ โลโก้ฟาร์มก็คือ J นะฮะศูนย์ห้านะฮะขีด J ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ สิบ เจ็ดถึงสิบแปด เดือนพี่น้องครับ พ่อนะฮะ ชื่อน้องเดมมี่นะฮะเบอร์ศูนย์ห้านะครับผม เจ ศูนย์ห้า นะน้องเดมมี่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้า สองพันยี่สิบ นะครับเนี่ยฮะ พ่อคือ มิสเตอร์ เค เอ็น Demo นะฮะโลโจ้หนึ่งหนึ่งหกนะครับผม นะฮะนั่นคือพ่อของเขานะครับส่วนปู่ของเขาก็เป็นสาย อ่า เค เอ็น โลโจ้ Bravo นะฮะ เอส พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เนี่ยฮะ ทีนี้มาดูสายแม่บ้างนะครับ แม่ก็คือนะฮะ แซด วี แอล นะครับ มิสมันโซนะครับผม นะฮะส่วน สายล่างก็จะเป็น เอส เค นะครับพี่น้องครับ มาดูเนื้อดูตัวกันบ้างนะฮะส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับพี่น้องครับ นะฮะ ผู้หางจะขาดไปนิดนึงนะฮะหางไม่ได้ขาดนะพี่น้อง หางไม่ขาดนะครับแต่ว่า เส้นขนของหางเนี่ย ขาดไปนิดนึงนะครับ เป็นวัว ไม่ติดโบสนะพี่น้องนะเป็นวัวไม่ติดโบสแต่ว่าเป็นวัวเลือดร้อยนะครับมีใบเพชรนะฮะใบเพชรผมขึ้นให้ดูตรงหน้าจอได้เลยนะฮะส่วนใครที่อยากจะ ดู ใบจริงนะฮะสามารถ แอดไลน์ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้นะฮะผมเดี๋ยวผมจะส่งใบเพชรเต็มตัวให้ดูนะครับนี่ฮะ ตัวนี้นะครับนะทีนี้มาดูราคากันพี่น้องครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่นะฮะ หนึ่งแสน เก้าหมื่นบาทพี่น้องเป็นวัวเลือดร้อยอายุประมาณสิบเจ็ดเดือนนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเป็นราคาขายเลยนะครับพี่น้องครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ อ่ายังไม่รวมค่าจัดส่งครับผมนี่ฮะ เลือดร้อย อ่าดูท่าเดินอ่ะเดินหน่อยลูกอ่านั่นนะครับ เนี่ยฮะ J ขีดขีด J ศูนย์ห้านะครับ เป็นวัว อ่า เลือดร้อยนะฮะตัวเมียนะครับ อายุสิบเจ็ดถึงสิบแปดเดือนนะฮะพ่อก็คืออ่า เค เอ็น Demo Rojo หนึ่งหนึ่งหกนะครับแม่ก็คือ อ่า แซด วี แอล นะครับมันโซนะครับผมนะฮะสาย สายแม่เนี่ยสายบนก็จะเป็น โลโจบาโวนะครับส่วนสายล่างก็จะเป็น เอส เค นะครับผมนะฮะสนใจอะไรยังไง โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับแอดไลน์ขอดูใบเพชรเต็มๆก็ได้นะฮะตำหนิไม่มีนะครับมีนิดเดียวก็คืออ่าพวงหางขาดไปนิดนึงนะฮะผู้หางขาดไปนิดนึงแต่หางไม่ได้ขาดนะครับ นะ นะฮะ ด้านข้างนี่คือ ชีสคือลึงของเขานะครับ นะนมสี่หัวนะครับนะ นั่นนะครับ นมสี่หัวชัดเจนนะครับนะ อ่าเป็นวัวสาวนะครับนมหัวนมนิดเดียวเองนะพี่น้องครับ อ่ะดูได้เลยนั่นนะครับ อ่าโอเคสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ผมพี่น้องครับทีนี้มาดู อนาคตพ่อพันธุ์นะครับผมอ่าเป็นวัวเทานะครับผมไม่ติดโบสนะฮะเป็นวัวเทาไม่ติดโบส ตัวนี้เลือดร้อยเหมือนกันพี่น้องครับ อ่าชื่อเจ้าแรมซี่นะครับ เจ้าแรมซี่นะฮะ เจ ศูนย์ สาม นะครับเบอร์อาจจะ เลือนลางไปนิดนึงนะครับนะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก สองพันยี่สิบ นะครับอายุประมาณ ยี่สิบสาม เดือนพี่น้องครับ พ่อก็คือ วี แปด พี่น้อง สี่ห้าแปดทับเจ็ด นะครับ พ่อคือ วี แปด สี่ห้าแปดทับเจ็ด นะครับส่วน สายบนจะเป็น เจ ดี เอช นะครับพี่น้องครับ นะฮะทีนี้มาดูแม่ของเขานะครับแม่คือ Miss ที เอฟ นะฮะหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ เป็นสายแมนโซนะครับพี่น้องครับ อาอายุ ยี่สิบสาม เดือนนะครับผม ทีนี้มาดูจุดเด่นของเขาบ้างนะครับตัวนี้จุดเด่นก็คือแน่นอนครับความสูงนะฮะ ตอนนี้อายุประมาณ ยี่สิบสาม เดือนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ น่าจะเกือบเกือบร้อย ห้าสิบนะครับอันนี้คือกะด้วยสายตานะครับผมผมกะด้วยสายตานะครับอ่ะให้ดูโคนหางครับพี่น้องครับ ใหญ่นะฮะหาง ยาวลึกตรงเป๊ะเลยพี่น้องนะครับแข้งขาใช้ได้เลยตัวนี้นะครับ นะฮะ พี่น้องได้ไปเนี่ย ไป เลี้ยงบำรุงอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าไปอีกไกลเลยตัวนี้นะครับเน้นนะครับตัวนี้คือ พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับอายุ ยี่สิบสาม เดือนนะครับ เป็นวัวเทานะครับไม่ติดโบ๊ทนะฮะเป็นเทาธรรมดานะครับไข่สีแดง สองลูกเสมอกันเป๊ะเลยพี่น้องคู่ข้อขาดีกระทู้ขาดีนะครับแผ่นหลังนะฮะ อันนั้นนะครับแผ่นหลังนะครับ นะครับตะโหนกนะครับดูเอานะครับนะเป็นวัว สายเทาเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับ ไม่ติดโบ๊ทนะฮะจุดเด่นคือลำตัวยาวแล้วก็ได้ส่วนสูงนะครับ ไปเลี้ยง บำรุงอีกสักนิดนึงเนี่ยผมว่า ขึ้นอีกเยอะเลยพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องอยากรู้ราคาแล้วนะฮะตัวนี้เปิดไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ราคาขายนะครับไม่รวมส่งนะเป็นราคาขายออกจากฟาร์มนะครับผม แปดหมื่นห้าพัน บาทนะฮะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเจ้าแรมซี่นะฮะอายุ ยี่สิบสาม เดือนนะครับ พ่อก็คือ วี แปด สี่ห้าแปดทับเจ็ด นะครับผม พ่อคือ วี แปด สี่ห้าแปดทับเจ็ด นะฮะ แม่คือ ที เอฟ หนึ่งแปดเจ็ด นะฮะเป็นสายของแมนโซนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องครับสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับพี่น้องครับสองตัวนะฮะอนาคตพ่อพันธุ์และก็ อนาคตแม่พันธุ์นะฮะยืนยันว่าวัวเลือดร้อยนะครับ แปดหมื่นห้าพัน กับแสนเก้าพี่น้องคิดว่าไงราคานี้พอจะ ไปต่อได้ไหมนะครับนะเอาละครับพี่น้องครับก็ต้องขออภัยในเรื่องของ ข้อมูลนะครับถ้าเกิดว่าได้ไม่ครบไม่ถ้วนเนี่ยสามารถแอดไลน์เข้ามาขอดูใบเพชรได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ทางเจ้าของวัวเนี่ยไม่สามารถที่จะมาให้ข้อมูลด้วยตัวเองได้ก็เลยให้ผมเนี่ยทำหน้าที่แทนนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ